แต่มันสองไงผมไปเป็นสี่ไงมันก็อีกนึง
อ่ะพร้อมไหมฮะหนึ่งไปนะ สามสองหนึ่ง
นี่เขาต่อให้ด้วยดูดิ ฝั่งนู้น
เอ๊ นั่งสี่
นั่งสี่ด้วย พอดีผมอาจจะอยากมีสักคันหนึ่งครับ พ่อคุณอยู่ไหมอะผมกู้พ่อคุณได้ไหมอะ
การกู้เนี่ยคือคุณทำไมพวกคุณ
ผมไม่รู้
ไม่ไม่ไม่มีความรู้เรื่องการที่เป็นสมาชิกสภาคุณรู้ไหมว่าคุณเป็นสมาชิกสภาเนี่ย
อ่ามันยังไงบ้าง
สามารถไปกู้เงินสภาได้
คุณน่าจะเป็นนายกมากกว่านะดู step เนี้ย <laughs> ดูดู step นี้คุณน่าเหมาะจะทางนั้นมากกว่านะ
ผมไม่ใช่
ไม่นะกู้สภายังไงอะยังไงอะ
ก็แค่กู้สภาก็กู้เงินสภาได้ไง
แล้วแล้วดอกเบี้ยโทรหาได้เลยเหรอ
ก็ได้เลยก็เนี่ยคุณก็นัดนัดนัดไปที่สภาดิแล้วคุณก็ไปตกลงว่าคุณจะกู้กี่แสนจะคืนภายใน
นี่ในนามคนหรือในนามแก๊ง
ในนามแก๊งนี่ก็คุณเป็นคือในคนทั่วไปไม่สามารถกู้ได้ต้องเป็นแก๊งเท่านั้นเพราะว่าเป็นเราเป็นสมาชิกภายใต้สภา เออแล้วนี่ใครซื้อเนี่ยแต่งเต็มเนี่ย
แต่งเต็มแต่งเต็มโทษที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 
เงินสดครับเงินสด
เงินสดโทษทีโทษที พอดีผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมประทับใจมากอยากจะมากู้เงินเหรอพี่เชน กู้เงินสภา
ครับพี่
ไม่ต้องเปิดกฎเมื่อกี้ได้ยินหมดแล้ว แต่ว่าพี่อยากจะได้
<laughs> ผมเป็นคนเขียนเอง
ห้าแสน หนึ่งเดือนคืนห้าแสนห้า
ห้าแสนหนึ่งเดือนคืนห้าแสนห้า
พาพิจารณาเลย
พิจารณา
แล้วแต่
อะไรครับ
อ่า
ได้เงื่อนไขอะไร
คือ
ได้ดอกมากกว่านี้ก็เสนอไป
มันอันเนี่ยผมจะบอกให้ฟังก็คือมันมีคนที่เขามาเคยมากู้กับสภาแล้ว
อืม
เขาก็ได้รับเรทตามที่ผมบอกไปก่อน
โอเคเท่ากับว่ามันไม่ได้เข้าใจเลย
ถ้าสมมติพี่จะเอาไปห้าแสน ระยะเวลาหนึ่งเดือนผมขอเพิ่มเปอร์เซ็นต์เงินกู้
เอาแล้ว
เปอร์เซ็นต์เป็นยังไงครับเปอร์เซ็นต์
คือแน่คือแน่เงินคือ
ใช่เพิ่มดอก
ดอกเป็นเท่าไหร่ฮะสิบเอ็ด
น่ารักเดียว
ฮะ ก็เพิ่มมาแล้วไง
โอเคพี่พอดี
สิบห้าเหรอ
แก๊งพี่อ่ะ
อืม
เพิ่งจะมี story เนี่ยผมเป็นยกกรณีให้เป็นสิบห้าเปอร์เซ็นต์พอ
โอเค
ก็เป็นห้าแสนเจ็ดห้าพัน
ห้าเจ็ดห้า หนึ่งเดือน
ใจไปเลยหกแสนผมว่า
เพราะว่าพี่ก็ต้องเปลี่ยนชุดอีก อะไร
อืมชุดก็ยังไม่เปลี่ยนหรอกมั้งแต่ว่าก็ได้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 ครับเสนอนี้ คุณจะมาหกแสนอะไรคุณหัวเหลืองเขาพูดห้าเจ็ดห้าอยู่เหรอ คุณจะมาชี้นำสภาได้ไง
มันเป็นการเยียวยา
เออเยียวยา
การดิวลับๆหรือเปล่าคุณมารู้อย่างนี้คือผมก็อ่าผมก็สามารถเรียกร้องได้หรือเปล่าถ้าผมกู้ห้าแสนแล้วผมไม่ได้เงื่อนไขเดียวกับเขา
วิเชียรหกแสนโอเคแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันในโทรศัพท์
ได้เหรอเนี่ยไม่เดี๋ยวผมดำไม่ได้
โอเคโอเค
แล้วล่ะ
ถ้ายี่สิบเปอร์เซ็นต์คือเท่าไหร่
หกแสนพี่
โอ้ยหกแสนก็ได้นิดหน่อยเองหกแสนได้หกแสนได้อะผมอยากให้แบบเป็นเยี่ยงอย่างให้กับเดี๋ยวไอ้แก๊งนั้นมันจะมาทำให้สร้างความลำบากให้คุณ
ครับได้พี่ดีเลยแหละผมจะได้ไม่มีปัญหา
อืม
ภายหลังอะไรแก๊ง
ได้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  อย่างน้อยเขาก็ถือว่าเป็นมาแนะนำผมมาตรงนี้ไงผมก็เออทำตามเขา
ผมไม่ก่อยปล่อยกู้คุณเองก็ดีแค่ไหนแล้วคุณที
ก็คือถ้าสมมติ
กูไม่กู้กับมึงแน่ไอ้ยี่ครั้งที่แล้วมันจะเอาคูณสองกูเป็นเดทอ่ะ
ก็คือถ้าสมมติว่าสัญญากู้สิบสี่วันนะครับมันจะตอนที่สามแสน
อ่า
เรทสิบเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยถ้าพี่กู้หนึ่งเดือนห้าแสนผมก็ต้องเป็นเด็กเอ่ออัตราเงินกู้ดอกเบี้ยก็ต้องเป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ผมก็ต้องได้หกแสนเปล่าทั้งนั้นนะถ้าคูณสอง
ฮะ
งงแล้วมางง
หกแสนพี่ต้องคืนผมไม่ใช่ผมให้พี่
อ่ะพูดไปก่อนเผื่องง
คุณเหลี่ยมสภาเหรอ
อ้าวก็ก็สามแสนสิบเปอร์เซ็นต์หกแสนก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สิบสี่วันก็เป็นยี่สิบแปดวันไงทุกอย่างคูณสองไหมถูกปะ
ไม่พี่ เพิ่มมาอีกสามวันเนี่ยสามสิบเอ็ดวัน
แหมเผื่องงโอเคโอเคโอเค ได้ตามนั้นครับ
เอาไหม
เอาครับเอาครับ
ได้พี่จะสู้ครับ
ไม่ปรึกษาน้องๆคุณเลยเหรอ
ไม่เรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการเองฮะ ผมจัดการเองหกแสนเนี้ย
โอเค ได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวนั้นนี่ใครอ่ะ โอ้เดี๋ยวนี้คือสาว หนึ่งเดียวในหนึ่งเดียวในเมืองตัวจี๊ดเหรอ
แต่งตรงแต่งตัว
เออเดี๋ยวนี้ชุนหลีเหรอ
แหวกแหวกข้างนะดู
เออ
มีแหวกคงแหวกข้าง
นี้นี่มันต้องมีคนจีบเยอะแน่ๆเลยเนี่ยดูทรง
ไม่มีเขาไม่มี
จบวันละร้อยแล้ว คุณซาพี่ซา
คุณจะเปลี่ยนเสื้อเมื่อไหร่ผมเห็นเสื้อสีดำผมค่อนข้างขัดใจนะคุณ
เดี๋ยวนะตอนนี้กูชอบกูชอบสมองกูมาก คุณจะบอกว่าเข้าเมืองวันละสองชั่วโมงจะจบวันละร้อยชั่วโมงแล้ว
ผมได้ยินมาว่าคุณจะเข้าพรรษาแล้วเกิดเปาะเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
ไหน
เรียบร้อยพี่
ไม่ใช่
ผมครับผมครับ
ไม่ใช่ แก๊งผมคุณ ผมเข้าผมหยุดมาสองวันแล้วเนี่ยแม่งเมื่อเมื่อกี้ไอ้ช่วงที่คุยเยอะๆเนี่ยกูขาขาดใจมากเหมือนแบบอืมครับครับครับขอบคุณครับพี่เชน
ครับ
ง่ายง่ายกันอย่างเย้
เป็นกระป๋องหรือเป็นขวดอ่ะ
เสียงเมื่อกี้น่าจะบอก
ป่องป่อง
เฮ้ย
โอเคโนะมันมีแนวทางของมันอยู่แล้วครับ
เออเข้าใจไหมโอเคไหมเออวิถีวิถี เฮ้ยทุกคน
ครับพี่
ไงดีอะคันไหนดีอะคำเนี้ย
เรามีสุลต่านแล้วพี่
แต่ทุนตัดได้สี่นะ
จะมีสุลต่านสองคันพี่
หรือเราจะอาทำสองไงดีวะ
อาสามสองแต่งเบ็ดเสร็จเจ็ดแสนนะพี่
ชัดเจนละถ้างั้น
สุลต่าน
อืม
แก๊ง
แต่งเต็มแต่งเต็มทุกอย่างแล้วเบ็ดเสร็จเจ็ดแสน
แก๊งสุลต่านก็ได้นะพี่เท่ดิ
โอเค จะได้ไปกันแปด
ไปท่าเรือทีเดียวแปดอ่ะ
เออโอเคเราไปเป็นทีมเราเน้นทีม โอเคโอเคโอเค
เราไม่อยากขายทับสองทิ้งเหมือน
โอเคเราไปเป็นทีมไปเป็นทีม ไม่เอาไม่เอาไม่ให้น้องฟาร์มเดี๋ยวผมมาเข้ามาฟาร์มกลางวัน สุลต่านซองกดซื้อผิดไง ไม่เอาสีแดง ไม่เอาน้ำเงินด้วย ไม่เอาเขียว อ๋อมีแค่สามสี สามแสนห้าสุลต่านสอง เชี่ยได้แดง ได้แดงว่ะเช็ดเค
สวย ก็แต่งอีกปะเนี่ย
แต่งด้วยเดี๋ยวพี่กินข้าวก่อน แดงเฉย มาแล้วมาแล้วตัวแรง
ว้าว
แจ็คเค
ลองทางตรงเลยมา
สวยจัด
ไง
ขอให้เขาเช็ดรถให้พี่
อ๋อ
พี่พี่พี่โทษที
ใช่ใช่จะได้แบบว่าเฮ้ยแบบเออได้พักบ้างไม่ใช่แบบไอ้เหี้ยกูเข้ามาฟาร์มมันอย่างเงี้ยไม่ใช่ละไม่ใช่เกม
อ่าอ่า
พร้อมครับ
โอ้ยคันฟ้ามาแดกแน่นอน
อุ้ยโอ้โห
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมพร้อม
เดี๋ยวหน้าเลเบลคือตรง ตรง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  ตรงไอ้สีส้มๆแล้วกันนะอะไรอะไอ้รถส้มๆอ่ะ
capture ดีกว่า
ส้มแป๊บหนึ่ง
สะพานทางเข้าเรเบลก็ได้
อ่าอ่าโอเค
อ่าอ่า
เออแลนส้มแลนส้มเลย
ปั๊มปั๊มเรเบลนะ
โอเค พร้อมนะครับ สาม สองหนึ่ง
พี่ได้ยินคนแรกไงก็เลยอาจจะ โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยทำไมอ่ะ เฮ้ย
ทำชนแพ้ทอสแต่ทำไมของพี่หลอง
พี่หลองก็รุ่นเดียวกันไม่ใช่เหรอทำไมวะไม่ได้ซ่อมเหรอ เฮ้ย
ยังไม่ได้ชนอะไรนี่
ยังไม่ได้ชน
ของพี่หลองบอกว่าสองห้ามั้งรถแก
เอ้า
เออทำไมไม่รู้ว่าทำไมแกได้ไวกว่า
แรนดอมเหรอวะไม่เอาดิเดี๋ยวนะ
ไม่น่าใช่แรนดอมน่าจะน่าจะ
ต้องซ่อมเหรอ
บังคับด้วย
ไม่รู้ครับ
อันนี้อันนี้ชัดเจนว่าร้อยแปดสิบอ่ะ
ตอนแรกได้สองร้อยกว่านะ
เออเหลือร้อยแปดสิบเฉย
แบบต้องแบบต้องไม่แตะซ้ายขวาเลยมั้งหรือ
อ๋อ แต่เราอยู่เลนในไงเราอยู่เลนในไง
ใกล้จะถึงเส้นอ๋อยังยัง
เดี๋ยวเราฉีกไปทางนี้ไง
หายไปเลย
ฉีกเลยเข้าเลยเข้าเลย สวย
เพราะว่าต่อให้โหลดเตี้ยไงก็ยังไต่ได้ด้วยนะคันนี้
อืม เฮ้ยติดรั้วไอ้เหี้ยลอยแล้วพอดี ไอ้เชี่ย เดี๋ยว ไอ้เหี้ย
ไม่ทางลัดด้วยเหรอ
ไม่เดี๋ยวแอบถามก่อนทำไมรถผมกับรถ มันถึงไม่เท่ากันอ่ะมันรุ่นเดียวกันน่ะ ฮะ
มันแต่งเหมือนกันหรือเปล่ามันอยู่ที่สปอยเลอร์อยู่ที่หลายอย่างนะองค์ประกอบทุกอย่างมีผลหมด
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ร้อยแปดร้อยล้อ หรือว่าไม่ต้องซ่อมหรือต้องลองซ่อมทีนึงเกี่ยวผมไม่เกี่ยวนะเพิ่งซื้อมา
พี่ทิวล้ออะไรพี่
ล้อ high-end ดีสุดแล้ว
high-end
คาร์บอนด้วย
high-end คาร์บอน
อ๋ออันนี้ high-end คาร์บอนด้วย
อยู่ที่สปอยเลอร์ด้วยพี่
กดตูดเหรอเมื่อกี้
หมายถึงไงไม่ใช่ไม่ใช่สปอยเลอร์สปอยเลอร์ปีก
อ๋ออ๋ออ๋อ
ของของพี่หลองปีต่ำ
เฮ้ยขอซ่อมทีหนึ่งวะขอซ่อมทีหนึ่งวะ
วิยังซ่อมหมดเลยพี่
ไม่เป็นไรเราต่อให้ไม่ต้องซ่อมเลย
เออ
ได้
เฮ้ยแต่เราอาจจะเลี้ยวดีเดี๋ยวต้องไปหาทางล็อกดูมั้งเฮ้ยยังไงวะเนี้ย
ซ่อมเราต้องเข้าด้วยนะพี่ไม่งั้นมันไม่มันไม่ไม่ไม่
อ่าวิ่งวิ่งกลับไปที่เดิมไหม
ได้
ไปไปไปหน้าโรงพยาบาลก็ได้
ไม่ไม่ไม่วิ่งวิ่งวิ่งเส้นรอบเมืองเลยไปแลนฟ้า
รอบเมืองไปแลนฟ้าโอเค
ได้ได้
ได้ไหมเอาไหมเอาไปเส้น
ได้
เอาจากตรงนี้แล้วตรงไปเอาเลยแล้วก็วิ่งวนอ้อมเมืองไปแลนฟ้า นะ
แลนฟ้า โอเค แต่ว่าเมื่อกี้แม่งชัดเจนมากว่าเราช้ากว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ไปวิ่งเส้นไหนนะ
เรา
เพราะเมื่อกี้นี้เขาแทบแทบจะคุกกี้กับพอสเลยนะ
เอางี้ก็ได้วิ่ง
ดีกว่า
วิ่งตามเส้นม่วงไปเลยไหมฮะเส้นที่ปักอ่ะ เนาะ
ให้คนอื่นเขาไม่เห็นเนี่ย
อ๋อ
พี่ทิวปักคนเดียว
พี่
ปักแลนฟ้าไว้ไง
พี่พี่พี่ตัดพี่ทิว
ครับ
ถ้าสมมติเราตรงออกไปใช่ไหมแล้วเลี้ยวซ้ายมันก็ออกถนนเส้นใหญ่ใช่ไหมถนนเส้นใหญ่แล้ววิ่งตรงไปเรื่อยมันก็ไปถึงแลนฟ้าครับ
โอเคโอเคเส้นเข้าเมืองใช่ไหม
ใช่
ไม่ไม่
ไม่ใช่
เออไม่ใช่
เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายนะ
โอเคที่ mark ตามเส้น mark เลยนะ
ซ้ายเหรอ
ไม่ไม่ไม่พี่ต้องเลี้ยวซ้ายออกไปเลี้ยวซ้ายแล้ววิ่งอ้อมไปข้างบนเมืองบน
อ๋อเมืองบนเมืองบน
ใช่
อ๋อเลี้ยวซ้าย
ใช่
อ๋องั้นเอา mark ออกน่าจะรู้อยู่
ไม่รู้ไม่รู้ปักไว้แหละปักไว้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปักไปซ้ายก็คือออกไปปั๊บเดี๋ยวนะแล้วก็เลี้ยวซ้ายโอเค
มันจะวนรอบเมืองบน
เส้นเส้นตรงเส้นตรงอย่างเดียวครับ
คือพี่วิ่งไปเมืองบนน่ะง่ายๆแล้วก็วิ่งตรงยาวๆเลย
โอเคโอเค
มันจะไปถึงแลนฟ้าโดยตรงเลย
บอกทางพี่ด้วยนะโอเคหมายถึงข้างในรถ
ก็ขับออกไปก่อนให้ถึง
ได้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 
เดี๋ยวผมขับล้อพี่ก็ได้
เย้เย้เมื่อกี้ทิ้งห่างแบบงงเลยอะ
ผมว่าไปเริ่มไอ้หน้าไอ้สะพานสูงหน้าเรเบลไหม
หูจะแตก
อ่าได้ได้ได้ไปเริ่มไปเริ่มตรง
ดังไปเหรอ
เออดังอยู่นะ
ล็อกไป อ๋อล็อกมันมีปัญหาเรื่องสมองลืม
อ๋อล้อล็อกล็อกเป็นไรอะล็อกคอมเป็นไร
อะไรนะครับ
ล็อกคอมเป็นไร
ไม่ได้ไม่ได้เป็นไรครับ
อ่ามีปัญหาด้านสมองสมองจริงๆอะเหรอ
ไม่ใช่
แถวนี้แหละพี่
พี่ชิวชะลอชะลอพี่
ซ้ายไม่ใช่เหรอ
นี่ตรงนี้
เน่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 
แล้วก็ตรงยาวๆไปเรื่อยๆเลยพี่เดี๋ยวก็ถึงแลนฟ้าเอง
ใช่ใช่
โอเค
ใช่ใช่
เมื่อกี้จากที่ดูแม่งช้ากว่าเยอะเลยว่ะ
จริงๆอ่ะพี่สามสองอ่ะดีสุดบอกให้
แต่มันสองไงผมไปเป็นสี่ไงมันก็อีกนึง
อ่ะพร้อมไหมฮะหนึ่งไปนะ
ไอไอลาวาทำไมไมค์มึงบู๊จังวะ
บูธอะไรพี่พูดปกติเลย normal ด้วยนะ
เนี่ยบูทบูท
โคตรแรงดังลั่น
เปิด shouting อะเนาะ
เดี๋ยวนะพี่ถอยก่อน
งั้นเดี๋ยวผม whisper แล้วกัน
เดี๋ยว whisper แล้วคนซ้ายขวาจะได้ยินเหรอ
ไม่เนี่ย whisper ได้ยินไหม
ลั่นอยู่ดิ
ได้ยินได้ยิน
ได้ยิน
มันไม่เกี่ยวนะมันอยู่ที่
ปีกใหญ่มากไปครับปีกข้างมีผลอ๋อ
นับเลย
สามสองหนึ่ง
นี่เขาต่อให้ด้วยดูดิฝั่งนู้นโอ้โหชัดเจนว่ะชัดเจนมาก
ปีกต่ำสปอยเลอร์ต่ำ
อืม
ตัวต่ำเร่งดี
แต่แต่เท่ากับว่าเราก็ต้องได้อะไรคือขึ้นมาบ้างมั้งใช่ป่ะ
น่าจะห่อห่อคุมง่าย
น่าจะอ่าเลี้ยวง่ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมา
ไปแล้วนะพี่
เอ้ย
เอาจริงอ่ะแพ้พอสเพราะว่าพอสอะตอนนี้มันทางตรงอ่ะ
อืม
พอมันไม่ต้องเลี้ยวเยอะ
แต่ตอนนี้ไม่ได้มองคันอื่นเลยมองคันพี่หลองอย่างเดียวเลยว่าทำไมวะ
แตกต่างจากหลักๆก็แค่
ของของพี่หลอมเกือบสองห้า
ตัว
เฮ้ย
เขาโหลดปะโหลดเหมือนกันไหม
ที่เนี่ยเท่ากับได้ประมาณร้อยแปดร้อยแปดสาม
ของของพี่ถ้าเกิดน่าจะประมาณสองร้อยหน่อย
ลงเนินนะสองร้อย นี่เหมือนแบบวิ่งช้ากว่าประมาณ เกือบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ๆอืม
แล้วมันก็ค่อยๆทิ้งเราอาจจะได้ด้วยการเลี้ยว เราโชว์เลี้ยวไป นี่ไงดูดขอบไป เชยไปโดน เรา
แต่คันหลังนี่คือแทบตามไม่ทันเลยเหรอ
เออว่ะข้างหลังคืออะไรฮะ
ไม่รู้รุ่นเหมือนกันแต่นั่งได้สองคนแต่สวยทรงก็สวยอยู่
เห็นเห็นบอกว่า buggy ผมอะถ้าไปแต่งเครื่องแต่งเต็มอะวิ่งได้สองร้อยกว่าอยากไปลองเหมือนกัน
ใช่คามาโชที่พี่ลองอยู่คามาโชก็
เอามาโชว์ก็ร้อยเก้าสิบแล้วนะ
เกือบสองร้อยนะ ร้อยเก้าสิบอะไรอย่างนี้อยู่นะที่ผมขับอ่ะ
ไม่ ไม่หมายถึงแต่งเต็มแล้วอ่ะสองร้อยอัพ
อืม
อืม
อ้าวแล้วอย่างนี้รถแรงจะมีผลอะไรปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ไม่ไม่ มันมันมัน คาร์บโชมันก็ได้แต่โดน nerf ไปแล้วรอบหนึ่ง
แต่อันนี้มันอาจจะได้ไต่ได้อะไรปะ
ก
อ่า
็
buggy อะไรวะเหินดี
อืม
เขาบอกนะ
รถซิ่ง
รอรอผมไปแต่งเต็มก่อนเดี๋ยวค่อยลอง
โอเค
ซิ่งน่าจะได้ช่วงออก
ตรงนี้แหละ
ออกตัวมันทำเวลาดีกว่าเยอะคามาโชนี่ก็จะได้
เชียเอ้ย
ได้ความเร็ว
อืม
ใช้เวลานาน มันเลยแบบ ในเมืองไม่ไหวหักเลี้ยวไปบ่อยคามาโชไม่รอด
อืม เดี๋ยวต้องไปหาข้อดีกับอันนี้ก่อนมันอาจจะไต่ได้หรือว่าจะเกาะถนนหรืออะไรสักอย่างแหละมั้ง
อืม
เพราะการเสียอะไรไปสักอย่างมันต้องได้อะไรสักอย่างกลับมา ตรงนี้บดล่วงบ่อย เอ้ยแต่ดูมันเกาะถนนนะ
ไม่หมุน ร้อยกว่าไม่หมุน
เออ โหแต่ว่าห่างเลยอ่ะ
หายไปเลย
อืม หายไปเลย
ไม่หรอกเพราะว่าของพี่หลองเวลาพอเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยแกไม่ค่อยแตะเบรก
อ๋อผมชินแตะอะสิ
นั่นแหละ
เอ้ยแต่ผมผมไม่ได้แตะนะ
มันเลย อ๋อเหรอพูดจริงเหรอ
ใช่ผมใช้เลี้ยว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 นะ
เนี่ยเนี่ยไปสองร้อยแล้วร้อยเก้าสิบกว่า
อ้าว
อ่ะ
อ้าวจังหวะนี้แหละ ล่วงเหรอ
หมุนกันเหรอ
ไม่รู้แล้วแซงก่อนแล้วคันนี้
ชนกันบ่อยแน่เลยความเร็วตกเลยมองดูความเร็วตก
รอขอบใน
เหลือประมาณอีกสองโล
โอเคครับ
นี่แหละเดี๋ยวจะได้เห็นในเมืองแหละเพราะว่าบอสอ่ะจะสู้ในเมืองไม่ไหว
อ่า
แซงได้ไหมพี่ดิวใกล้ใกล้จะเส้นชัยแล้ว
เนี่ยเนี่ยมันสุดแล้วว่ะมันต้องทำไมวะบูทเหรอ
มาแล้วนะกันหลังมาแล้วนะ
เฮ้ย มันยังไงวะเฮ้ย ทำไมอ่ะ รุ่นเดียวกันแต่งเต็มเหมือนกันอะไรวะ
จะถึงแล้วนะพี่
ถึงแล้วดิอะไรวะ เฮ้ยไม่ใช่ละ อะไรวะ
อุบัติเหตุครับอุบัติเหตุสามสองตกน้ำครับ
นี่ขนาดตกนะ ทำไมอ่ะแค่ชุดแต่งแรงกว่าขนาดนี้เลยเหรอ
กินหายพี่ดิว
เออ หายแบบหายจัดๆเลยอ่ะต้นก็ หมีเมื่อกี้หมีปะหมีเมื่อกี้ก็แต่งเต็มใช่ปะ
ชุดแต่งสำคัญพี่มีผลหมด
ชุดหาย
อ้าวไอหมีไปไหนพี่
แต่มันก็อาจจะดีอย่างหนึ่งไงพี่ว่า
ใช่
ที่เสียตรงนั้นแต่ว่า
แต่ว่าเลี้ยว
อ๋ออ๋อไอหมีไปสามสองมั้ง
อ๋อ
สามสองตกน้ำสามสองตกน้ำ
เอานี่ ไปแล้วนะไปแล้วนะทุกคนไปแล้วนะ
เพลงอยู่พี่ตัด
พี่ไม่ไหวแล้วว่ะเอาฟังล็อกก่อนก็ได้
ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรง
เออ
เสียงดีที่เสียงดี
เออเป็นไง เฮ้ยของจริง ช่องร็อกก็คืออยู่ค่ายม่วงนะครับ V I E W วิวและอะไรต่อวะ อะไร A Z M อะไรสักอย่างปะวะชิบหายแล้วลืม เผื่อใครไปติดตามน้องได้นะครับ น้องร็อกร็อกเก็ต น่าจะชื่อวิว เฮ้ย นายขอบคุณสามร้อยดวงนะครับ
กระเป๋าดีไลน์กระเป๋าดีไลน์
ขอบคุณที่รู้ว่าผมลิงก์ไปแล้วรู้อยู่แล้วผมนี่แม่ผมจะไปรู้ได้ไง ผมจะไปรู้ได้ไงคุณนาย เจอกันนะพี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวล่วงเจอกันนะเจอกันนะลองนะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองกลางวันว่ายังไงเจอกันนะครับทุกคน
ครับพี่ตั๊ด